ก็นั่งเปิดใจกับสื่อมวลชน โดยมีโค้ชเอกเนี่ยบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ชีวิตเปลี่ยนไปหมดเลย เพราะว่ามีคนรู้จักมากขึ้น คนไทยก็รู้จัก คนต่างชาติก็รู้จัก
ยิ้มเหรอคะ
ขอบคุณทุกคนทุกภาคส่วนที่ให้การช่วยเหลือจนออกของโลกโซเชียลที่มีคนพูดถึงก็คงไปห้ามความคิดคนอื่นไม่ได้นะฮะ ตอนนี้กระแสก็เริ่มซาลงแล้ว ทุกคนยังคงต้องมุ่งมั่นตั้งใจเรียนตั้งใจซ้อมบอลเพื่อตามหาความฝันของตัวเองต่อไป พูดถึงคอมเมนต์ในโลกโซเชียลแล้วอย่าไปอะไรกันมากนะฮะไม่งั้นชีวิตเครียดเปล่า
แอบยิ้มเหรอคะ
ส่วนเรื่องโอกาสต่างๆที่จะรับมานั้นสื่อมวลชนถามว่ามันมากเกินไปหรือจ่าแซมตลอดไปลองฟังเสียงโค้ชเอกครับ
บอกครับบอกน้องตลอดว่าเราคือ
กินนมเสร็จแล้ว เห็นไม่หลับเลยเอาลงเปลซะเลย มามีจะได้กินข้าวบ้างไหนแอบมองนะคะ
เอาละชาววังสมอภาคเที่ยงเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีมาติดตามนิทานข่าวภาคเหนือกับรายการ Street Sound ถนนคนข่าวตั้งแต่
นี่อุ้มแล้วเงียบอ่ะ
อ้าวนิ่ง
ทำไมมีอุ้มแล้วเงียบหน้านิ่งเลย
เงียบทุกคนน่ะแหละใครอุ้มก็เงียบ
นิ่งเลย โอ้ เมื่อกี้ร้องทำไม
เอาว่าเขาว่ามองไม่เห็น
เขาชอบให้คนอุ้ม
ดีหน่อยติดมือ
ติดมือก็กลัว
พอแล้ว
ก็กลัวว่าจะติด
อุ๊ยมองใหญ่เลยมองอะไรอะคะ มองอะไรอะลูก
อุ้ยมันต้องมีระยะไหมเจ้แบบติดมือมันก็เดี๋ยวพอมันโตนิดนึงก็ได้อยู่
ถ้าถ้าติดมือแม่นะใครอุ้มก็ไม่ได้
โอ้
ก็สังเกตไหม อีนันเลี้ยงลูกทุกคนน่ะถีบเอา
ไม่ติดมือแม่เลยติดตีน
ติด ติดทีขนาดไกวยังเอาตีนไกวเลย
ลูกติดตี
เอาเชือกอันหนึ่งมัดไว้ตรงหัวนิ้วโป้งอ่ะแล้วแล้วก็กระตุกกระตุก
โอ้ จำได้นึกออกบึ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 ก
บอกให้กินกินจ้า
นะครับเรื่องความมั่นคงดูแลเรื่องความปลอดภัยกับพี่น้องประชาชนนะครับแล้วเขาก็ เสี่ยงบางคนเสียชีวิต ทุพพลภาพบาดเจ็บอืมใช่ก็ตอนนั้นเขาบอกว่า ทำให้
เพิ่งกินนมเสร็จ ไม่เมานมเหรอคะ โอ้ แทบลืมตาไม่ขึ้นเลย
ผมกำลังจะ unfollow ไอ
เอ๊ะ
จี ดาว
เอ๊ะ โอ้ เมื่อกี้ยิ้มให้มามิด้วย แม่ซื้อสอดยิ้มเหรอคะ
เออ พ่อครับแม่ครับ
หืม
ดาวเลิกคุณภาสกรนะครับ
หืมหืมหืม
พ่อกับแม่กลับไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปหาดาวก่อน
หลับนานๆนะลูก หลับนานๆนะลูก โอ้ แอบถ่าย สงสารจังเลย กินแล้วก็อ้วก วันนี้ครบเดือนแล้วนะสาวน้อย อืม ยังงอแงอยู่หน่อยๆยังไม่ค่อยเข้าใจกัน แต่เดี๋ยวคงดีขึ้นเนาะ นอนนานๆนะ
แป๊บเดียวก็ตดแล้วก็ฉี่ใส่มือด้วย ฉี่ใส่มืออะ
เออ ตดเสร็จฉี่เสร็จนี่
โห
ตาแย่ละต้องจ้างมาเป็นแม่นมแล้ว
มาต่อ
พลอยไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ
เป็นแม่นมไหมคะ
หากม่อหยวนฟื้นขึ้น จะลงคอตายและไม่เสียนางเก่า
ท่านดาวข้าตรวจดวงจิตองค์ชายใหญ่พบเห็นอะไร
ม่อหยวน
ฟองน้ำกินไม่ได้ลูก ระดาหัดกินนมจากขวดแล้วนะคะ มื้อนี้สามออน หมดไหม อ้าวระดาหนูจะหลับคาขวดไม่ได้นะคะ สามออนวันนี้เกือบหมดแล้ว อืม กินกินอยู่ดีๆเงียบไป ง่วงแล้ว กินเสร็จแล้วง่วง นอนให้ตบตูด ฟังโมซาร์ท แล้วเดี๋ยวเราก็จะหลับแล้วค่ะ
ไปตามกฎหมาย ส่วนเรื่องที่ มีเจ้าหน้าที่ทหารคนหนึ่งที่ปรากฏภาพล่างูสิง
ฟ้าสว่างแล้วหลับได้ใช่ไหมคะระดา
รู้สึกว่าทหารคนนั้นออกมาแจ้งความกลับแล้วนะฮะยืนยันว่าที่ต้องฆ่างูเพราะต้องการปกป้องคนในครอบครัวเพราะงูตัวนี้มันเลื้อยเข้าไปในบ้าน
ดูนอน ถีผ้าห่มออกหมด ห่วย
ไม่ได้หมายความว่าเดินออกไปแล้วล่างูแบบนี้ไม่ใช่อ่ะเนี่ยคือความคืบหน้าล่าสุดเกี่ยวกับกรณี
อยู่ดีๆก็มีคิ้วเลย
ลูกซองตามจับ ครับลองฟังเสียงหน่อยฮะ
<laughs> โอ้ชอบคิ้วใหม่ไหมคะ เดี๋ยวทาให้ทุกวันเลย ชอบคิ้วใหม่ไหมคะ
I found you. <laughs> Where are you?
<laughs> ชอบไหมคะ
Peekaboo. I.
พาสื่อมวลชน
Where are you?
ลองไปพิสูจน์พื้นที่
Peekaboo.
ในเรือน จำพิเศษกรุงเทพมหานครนะครับ
I see you. <laughs>
พันตำรวจเอกรัฐเสวตนันท์อธิบดีกรมราชทัณฑ์เปิดเรือนจำพิเศษกรุง
I love you.
<laughs>
เทพมหานคร
Peekaboo.
พาสื่อมวลชน
Hi, kitty.
ทุกจุดที่เกี่ยวข้อง
Where are you?
Where are you?
Peekaboo. I love playing with you.
ในฐานะที่เคยอยู่ในเรือนจำมาก่อนบอกว่าเรื่อง
Do they waggle to and fro? Can you tie them in a knot? Can you tie them in a bow? Can you feel them move your shoulders like a continental soldier? Do your ears hang low? I go to and fro. Can you tie them in a knot? Can you tie them in a bow? Can you feel them move your shoulders like a continental soldier? Do your ears hang low? Do your ears hang high? Do they reach up to the sky? Do they hang down when they're wet? Do they stand up when they drive? Can you do your ears hang high? I love singing with you.
ธานีชัยนันท์นายสามารถแก้วมีชัยนายวิทยาบูรณศิริแล้วก็คุณหมอชลน่านศรีแก้วนะฮะสำหรับเลขาธิการพรรคครับแน่นอนฮะฟังแล้วนะครับ นายเอกอธิบดี
หลับนะทำมือ
สกรุงเทพท่านนี้รองเลขาธิการพรรคนั้นจะเป็นคนรุ่นใหม่อย่างเช่นนายจิรายุห่วงทรัพย์นายจตุพรเชื้อเชิญขออภัยครับระดมทุนแล้วนะฮะนายเผ่าภูมิรุ่งเรืองนายอดิศรเพียงผาเป็นโฆษกพรรค
กระดิกตลอด โอ้เคลิ้ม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  อืม นอนเล่นคนเดียวได้ใช่ไหมคะ ตื่นมาแล้วก็นอนเล่นคนเดียวไว้ เอ๊ะ เอ๊ะ ไม่นอนก็ต้องใส่รถเข็นนี่แหละ เข็นในบ้าน ชู ยังไม่ได้ออกข้างนอก หลับไหม แค่เคิมเคิม เคิมเคิมเดี๋ยวก็ตื่น โอ้น้ำตาเป็นหยดเลย ชอบมากเลยอ่ะเอาขวดนม ไปใส่นม น้ำฆ่าเชื้อแล้ว ทำไมอยู่ไปอยู่มาหน้าคล้ายๆผู้ชายคะ ก็เลยต้องคาดผมให้ดูสิสวยๆ ไม่ใส่สีชมพูแล้วนะ ใส่สีชมพูจะเหมือนผู้ชายอีกไหมเนี่ย โอ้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  คาดผมจะได้สวยๆ หมอจะได้ไม่ทักผิด โอ้เมานมเหรอคะ กินนม รอบเย็น เมามากเลย <laughs> กินเยอะๆ กินเยอะๆ จะได้ตัวฟูๆ เพิ่งกินนมเสร็จค่ะสามออน กินนมเสร็จแล้วเลอเสร็จแล้ว จับลงมานอน ตะแคง นี่ ฉี่บนที่นอน ก็เลยต้องเปลี่ยนที่นอนไว้ตรงนี้ อืม
ที่หนักกว่าพ่อแม่นั่นคือพี่เกรซดีกว่า หมายถึงพี่เกรซหรือชอบ คือตอนแรกพี่เกรซเขาก็จะมีแบบว่า
อะไรอะไรก็มีชื่อปักเนาะ ดูดจุกหลับนอน
เขาก็จะมีแบบดราม่ามีอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็แบบว่าห้องไว้แล้วก็เป็นลูกโป่งเป็นเค้กอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ปกติ
เดินเล่นข้างนอกนะคะอ๋อไม่ชอบค่ะไม่พอใจวันนี้วันแรก ล่ะค่ะเมื่อกี้ร้องจ้าเลย ตอนนี้หลับได้แล้ว เลี้ยงง่ายจัง เวลามีแขกมาเลี้ยงง่ายตลอดเลย กินนมเสร็จแล้ว ดูดจุกร้องต่อ ต่อด้วยเปไกว ก็หลับได้ โอ้นี่ป๊าป๊าบูเหรอ ป๊าป๊าไม่ได้ไปต่างจังหวัดเหรอคะ ทำไมอยู่ดีๆมานอนอยู่ที่นี่ โอ้ มินิป๊าป๊าบู <laughs> ต้องนอนบนตัวเท่านั้น แป๊บเดียวก็หลับ แต่พอเอาลงเตียง นอนก็ไม่นานตื่น ทำยังไงดีนะ
หนึ่ง อู่ทหารเรือธนบุรี กรมอู่ทหารเรือ หลังจากได้เชิญพระที่นั่งสุพรรณหงส์ไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการเสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนครโดยขบวน
คุยเรื่องลับทุกซอกหลืบของผู้หญิง แปลให้เห็นมุมมองที่แตกต่าง รวมทุกท่ามารยา
มันเป็นชอบยิกซอว์ ขออีกได้ไหมไหนรวมทุกอย่างก่อน รวมทุกอย่าง
บอกมาแล้วแบบนี้นะคะว่าถ้าให้เขาเล่นบทดีเนี่ยมันน่าจะไม่ถนัดอะไรอย่างนี้ ติดตามกันได้นะคุณผู้ชมบทบาทของพี่อ่างนะคะส่วนวันนี้หมดเวลาของวันบันเทิงแล้วนะคะ
แตงแตงมาเยี่ยมน้องเหรอคะ ฮะ อาเฮีย
ผมก็ไปอย่าเข้า
แตงแตงฝากน้องกลับไปด้วยได้ไหมคะ
ได้
ได้ ได้ใช่ไหมตินติน
ใช่
โอ้ ป๊าป๊ารับบทหนักเลย
อยากให้ระดาโตกว่านี้นิดหนึ่ง
วันละสามมื้อ แต่ว่าแต่เอ้ยอาทิตย์แต่ว่ามีเสาร์อาทิตย์ที่กินแค่มื้อเดียว
น้องมองหน้า
น้องร้องไห้
น้องมองหน้า
น้องร้องไห้